วัดปทุมทองไปแล้วครับออกแล้ว สายที่หนึ่งลูกที่สามไปเว้ยเฮ้ย เฮ้ยเห็นอะไรมันปลิวไปแล้ว เอาไปแล้วครับวัดสารแดง มาเสียงดังไฟยังแรงดี กระดวนนะครับติดแล้วเสร็จเสร็จนะครับร้อน ไม่เป็นไร เอาอย่าครับขอบคุณครับไปแล้วแพ้
พ่อเต็มปาก
เอาแล้วไปมันเล่นที่เราบอกดังไว้มหาโหดไปดังแรงดีไว้มหาโหด นี่นะ นานแดง ไปไว้นานนานน้ำบานละมึงได้ไหม เดี๋ยวเลยเอาวัดแสวงสามัคคีลูกหนูที่แห่งคุณตะวันออกเมตรสามสิบเซนและสามสิบอย่างนะครับ ไม่เป็นไรมาไกลก็ดีละชนวนช้าๆดีนะครับ แป๊ดแป๊ด ลูกหนูอะไรไปแล้วไว้เอ้ย น่าจะได้ตังค์ น้ำมาดีมาแรงเว้ยไปปากแรงลูกหนูจะทางเราเลย เอา เอาไม่เป็นไรเฮ้ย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 เสียงเรา
ลูกหนึ่งจุดจุดไปเลย
จ่าเขามานะเขามีเบรก
ลูกคุ้มอ่ะ
เออ
ลูกลูกสีส้มเนี่ย
เอ้า วัดบางหลวงครับ วัดบางหลวงสาธาหมู อย่าลืมนะครับวันที่สามสิบเมษายนพวกเราลูกหนูอบตปทุมธานีมหากรรมลูกหนูออแกนทุกสาย ผมไม่มีการจัดลูกหนูสายใดนะครับไม่มีครับมาแล้วครับบางหลวง ใช่ครับตรงแดง เพื่อเพื่อ คณะเดียวกับของเราที่สอทอตั้ม เออมาเก็บมาช่วยกันสนใจสอทอตั้มนะไปอาจารย์หลายคนเลยสาย ความขยันความรักความสามัคคีนะครับวัดป่างิ้ว วัดสาแหวงเฮ้ยเฮ้ยเอาระวังนะระวังระวังครับระวังไปแล้วครับออกแล้ววัดราชสัทธาราม ไป ไปเรียบดีว่าผู้ชายว่า วิ่งเรียบเรียบดีครับ ฝางไปแล้ว วัดบ่อทอง สิงห์ร้ายแห่งทุ่งตะวันตก มา เอาเยอะ บอทอ รถไฟไทยเวรุวัน มามันดินต่ำไว้พื้นอยู่พื้นแล้วมันเอา มา แต่ลูกหนูอาจจะไฮดรอลิกมันก็ดีเออมันพุ่งไปไม่ได้ อ๋อ รอดดีนะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยลงงานเว้ย